กับสวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่าน กลับมาพบมาเจอกันครับมื้อนี้นะครับวันที่สิบสามนะครับ วันพฤหัสที่สิบสาม กลับมาพบมาเจอกันช่วงแรงๆนะครับตอนนี้เวลา สิบหกนาฬิกา สิบเจ็ดนาทีนะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่าตอนนี้นะครับที่แอดวิไลนะครับ ได้เข้ามาทำคลิปอยู่ในห้องนะครับกันเนื่องจากข้างนอกนะครับคุณพ่อคุณแม่ เหมือนคล้ายๆพายุจะมานะครับคุณพ่อคุณแม่ นะครับเป็นฝ่ามาลือถือเท่ามานะครับเอาคุณพ่อคุณแม่จังไดกะ ให้ระมัดระวังเด้อครับ ถือว่าช่วงนี้ อ่าพายุ ฤดูร้อนหรือว่าอ่าลมกระโชกแรงนะครับเริ่มเกิดขึ้นที่ขึ้นบ่อย นะครับคุณพ่อคุณแม่จังไดก็ให้ระมัดระวังนะครับ อ่าโดยความห่วงใยจากวิไลให้โชคนะครับ ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายตามท้องไร่ทำท้องนานะครับหรือว่า ใส่รถใส่ถนนเกิดพายุลมกระโชกแรงนะครับ สิ่งสำคัญนะครับ เราต้องจอดรถนะครับหาที่ โล่งๆจอดนะครับอย่าไปจอดใกล้ต้นไม้ใหญ่เด้อคุณพ่อคุณแม่นะครับ ระมัดระวังช่วงนี้นะครับถือว่า อันตรายหลายนะครับเมื่อวานนี้กับเบิ่งข่าวเบิ่งข่าวกันน่าเป็นห่วง นะครับจังไดกันระมัดระวังให้ดี ครับมาพบมาเจอกันช่วงบ่ายๆนะครับแอดวิไลได้ตัวเลขแนวทางครับของ อาเซียนไปตามสูตรนะครับ มาฝากคุณพ่อคุณแม่กันนะครับ น่าติดตามมากนะครับ เพราะว่าเพิ่นเน้นมาสองคู่แค่นั้น แต่ว่าแนวทางเป็นบนล่างนะครับคุณพ่อคุณแม่แนวทางเป็นบนล่าง นะครับมักชอบเฮากะ เตรียมแคปหน้าจอคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นครับเตรียมสมุดปากกาไว้ เดี๋ยวทางแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางครับ เด่นบนล่าง แล้วก็วิ่งเม็ดเดียวนะครับจับคู่มาให้แค่สองคู่นะครับ คุณพ่อคุณแม่คงจะเตรียมสมุดปากกาไว้เป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวแอดวิไลจะพาเขียนตัวเลขแนวทางนะครับ อาอาการบ่สู้ดีนะครับคุณพ่อคุณแม่มือนี้ เลยเข้ามาทำคลิปอยู่ข้างในบ่รู้ว่าอีกสักครู่ไฟจะดับบอนะครับ อ่ามาเบิ่งกัน เป็นเด่นบนล่างนะครับอ่าเข้ามาเบิ่งกันก่อนเด่นบนล่างนะครับ เด่น เด่นบนล่างมีนะครับศูนย์ มีหนึ่งเขียนตามเลยนะครับคุณพ่อคุณแม่ มีศูนย์มีหนึ่งมีหก มีแปด นี่คือเด่นนะครับ เด่นศูนย์ หนึ่ง หก แปดนะครับ เซียนไปตามสูตรนะครับ อ่าแนวทางจะเป็นบนล่างนะครับคุณพ่อคุณแม่ เบิ้งให้ดีเบิ้งสคริปต์ให้ดี เป็นบนล่างนะครับ มาเบิ้งเลขวิ่งกันต่อนะครับคุณพ่อคุณแม่ เอาวิ่ง วิ่งศูนย์เม็ดเดียว นะครับวิ่งศูนย์เม็ดเดียวนะครับคุณพ่อคุณแม่ ศูนย์เม็ดเดียว จับคู่ให้แค่สองคู่นะครับเน้นๆเลย นะครับคือ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก สองคู่นะครับคุณพ่อคุณแม่ อ่ะศูนย์หนึ่งศูนย์หกแค่นั้นนะครับ ครับมื้อนี้ช่วงบ่ายๆนะครับสรุปเลยนะครับ ลงให้วันที่ ลงให้วันที่ครับมื้อนี้วันที่สิบสาม นะครับคุณพ่อคุณแม่วันที่สิบสาม หกแปด นะครับวันที่สิบสาม หกแปด นี่คือตัวเลขแนวทางนะครับ ของ เซียนไปตามสูตรนะครับคุณพ่อคุณแม่มักชอบแคปหน้าจอกันเลย นะครับแอดวิไล ได้มาเสนอให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ติดตามกัน ขอกราบขอบคุณขอบคุณเจ้าของแนวทางนะครับที่ส่งตัวเลขแนวทางครับมาฝาก เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน และการนักคำนวณท่านใดนะครับ ที่อยากเอาตัวเลขแนวทางมาฝาก นะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องนะครับ ก็สามารถติดต่อแอดวิไลได้โดยตรงนะครับ เบอร์โทรที่ขึ้นให้หน้าจอนะครับต้นคลิปนะครับ ศูนย์ แปด สี่ อ่าศูนย์ ศูนย์ เก้า แปด อ่าหนึ่งอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแอดวิไลก็ลืมเบอร์โทรเจ้าของยังจำเบอร์โทรบ่แม่นปานใดนะครับเพราะว่า เป็นเบอร์ใหม่ อ่าศูนย์ เก้า แปด สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เก้า แปด สี่ หนึ่ง สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้านะครับนี่คือเบอร์ โทรแอดวิไลที่ขึ้นให้ต้นคลิปนะครับคุณพ่อคุณแม่ก็สามารถ ติดต่อเขามาได้นะครับเพื่ออยากเอาตัวเลขแนวทางฝากตอน เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน สำหรับนักคำนวณนะครับเอาครับถูกใจกันบ่นะครับเด่น ศูนย์ หนึ่งหกแปดนะครับนี่คือเหล็กเด่น เป็นบนล่างนะครับเป็นบนล่างเบิ่งให้ดีเอาวิ่งศูนย์เม็ดเดียว นะครับวิ่งศูนย์เม็ดเดียว จับคู่ครับศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก ย้ำว่าแนวทางเป็นบนล่างนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับแอดวิไลกะ นำเสนอฝากตอนช่วงบ่ายๆกัน อ่าครับต่อไปนะครับจะเป็นแนวทางตัวเลขของ เซียนสอสลับเงินพารวยนะครับคุณพ่อคุณแม่เข้าปล่อยไปเฉพาะเลขเด่นนะครับชุดจับคู่อ่ายังบ่ได้ปล่อยให้นะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลจะ อ่านำเสนอให้ เอฟ ซี ได้ติดตามกัน อ่าครับ เรื่องของตัวเลขแนวทางครับมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่สิบสามถือว่าโค้งสุดท้ายแล้วนะครับ อ่าแอดวิไลก็ถือว่าสรุปไปให้หลายสำนักแล้วนะครับคุณพ่อคุณแม่เบิ่งคลิปย้อนหลังได้ นะครับ เรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ อ่าพยายามนะครับคุณพ่อคุณแม่ ครับวันแรกวันนี้บ่รู้ว่าแอดวิไลจะได้สรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกันบ่นะครับเพราะว่า อันดับหนึ่งถึงอันดับห้านะครับอันดับหนึ่งถึงอันดับห้า นะครับบ่รู้ว่า อาจจะได้สรุปกันบ่นะครับ เอาครับคลิปนี้นะครับแอดวิไลจะจากลาคุณพ่อคุณแม่กันไป ฝากแชร์ไปเด้อครับให้กำลังแรงใจเซียนไปตามสูตรนะครับสิบหกมีนาคมเด่นบนล่าง นะครับ วิ่งศูนย์เม็ดเดียวนะครับ จับคู่มาให้สองคู่เน้นๆนะครับก็คือศูนย์หนึ่ง ศูนย์หก นะครับจากลากันไปคลิปนี้ให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่โชคๆมันๆลำด้วยกันดูแลสุขภาพให้ดีสวัสดีครับ